คุณบัลลังก์อนุพรครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายบัลลังก์อนุพรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรขอนแก่นเขต10พรรคเพื่อไทยประกอบไปด้วยอำเภอบ้านไผ่อำเภอบ้านแฮดและอำเภอพะยืนวันนี้มีเรื่องหารือกับท่านประธานอยู่ประมาณ3เรื่องด้วยกันหลังจากฤดูฝนพัดผ่านไปก็ทำความเสียหายให้กับถนนหนทางชำรุดมากมายโดยเฉพาะนะครับเรื่องที่1ชุมชนคลองชลประทานซอยแสงดาราเป็นถนนเลียบวัด ชัยวารินวัดป่าชัยวารินเทศบาลเมืองบ้านไผ่ถูกกัดเซาะมาเป็นระยะเวลา1เดือนชาวบ้านเข้าออก ไม่ได้นะครับ น้ำดื่มต้องได้ต้มน้ำประปา เรื่องที่2นะครับ ขอให้หน่วยงานที่รับผิดชอบซ่อมแซมถนนสายบ้านบ่อแกหมู่4ตำบลขามป้อมเชื่อมต่อตำบลพระบุอำเภอพะยืนจังหวัดขอนแก่น ซึ่งชำรุดเสียหายนะครับชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนสัญจรไปมาลำบากระยะทาง4กิโลเป็นความรับผิดชอบของกรมทางหลวงชนบท และเรื่องที่3ครับท่านประธานเรื่องนี้หารือเป็นครั้งที่3แล้วนะครับ2ครั้งที่ผ่านมาก็ไม่ได้รับการแก้ไขจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นโดยเฉพาะถนน มอรามบ้านผักหวานหมู่2ซึ่งไม่ได้รับการ ลาดยางระยะเพียงแค่650 เมตรนะครับ650 เมตรแต่ยังไม่ได้รับการดำเนินการแก้ไขครั้งนี้ครั้งที่3แล้วก็จะหารืออีกต่อไปเรื่อยๆจนกว่าทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นจะดำเนินการให้กับพี่น้องประชาชน เรื่องที่จะหารืออีกเรื่องหนึ่งครับท่านประธานสืบเนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงระยะเก็บเกี่ยวข้าวในภาคอีสานโดยเฉพาะข้าวหอมมะลิ105ราคาตอนนี้ตกต่ำมากอยากให้กระทรวงพาณิชย์ที่ดูแลรับผิดชอบเรื่องราคาข้าว ได้รีบดำเนินการช่วยเหลือเกษตรกรชาวนาโดยด่วนโดยเฉพาะประกันรายได้เป็นยาที่ไม่แรงพอที่จะช่วยชาวนาได้ต้องหาวิธีเพิ่มอีกกราบขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ครับต่อไปปัน